เอาละครับทุกคนได้เวลาที่เราจะมาอัปเดต Dragon Ball Legends ในอาทิตย์วันที่ 19 มีนาคมนะครับ ก็จากนี้อีก 2 เดือนประมาณ 2 เดือนทุกคนคือเราจะถึงช่วง Anniversary กันแล้วนะครับทุกคนก็ น่าจะเรียกว่าเริ่มนับถอยหลังได้ไหมทุกคน แต่ก็ ประมาณหนึ่งแล้วกันนะครับทุกคนก็แน่นอนว่าในช่วงนี้คือเริ่มเข้าแคมเปญนะครับทุกคนที่ เข้าไปตั้งแต่วันศุกร์ที่แล้วแล้วนะครับทุกคนก็คือแคมเปญDecisive Duel in the Demon Realm Campaign นะครับทุกคนก็ถามว่าคืออะไรก็คือแคมเปญช่วงไดมะ part สุดท้ายเลยทุกคนที่เป็นศึกต่อสู้กับโกมานั่นเองนะครับทุกคนคือลัดไปนู่นเลยนะครับจริงๆเนี่ยไดมะเนี่ยมีเนื้อเรื่องอีกยาวเลยนะครับทุกคนที่จะทำได้ตั้งแต่ช่วงสู้กับธรรมากามิต่างๆเนี่ยทุกคนแต่เขาก็ข้ามไปตรงนู้นเลย ผมก็ไม่เข้าใจสาเหตุเหมือนกันนะครับแต่แน่นอนว่าการที่มาของแคมเปญเนี่ยทุกคนก็หมายความว่าคือมันจะอยู่อีกเดือนหนึ่งนะครับก็คือเริ่มตั้งแต่ศุกร์ที่แล้วนะครับซึ่งศุกร์ที่แล้วเนี่ยก็คือวันที่เท่าไหร่แล้วอะ ศุกร์ที่แล้วคือวันที่14นะครับซึ่งมันก็จะอยู่อีก4อาทิตย์ก็คืออยู่ไปถึงประมาณวันที่4เมษาใช่ไหมทุกคนก็ประมาณนั้นนะ4เมษาก็ในช่วงนี้เราอาจจะได้อีกสักตู้หนึ่งทุกคนมีความเป็นไปได้ว่าเราอาจจะได้ตู้ไดมะ เป็นตัวอะไรสักตัวหนึ่งเนี่ยที่ผมคาดเดาไม่ได้ในจุดนี้ทุกคนเดี๋ยวผมอาจจะทำคลิปคาดเดาในจุดที่มันใกล้กว่านี้แล้วกันนะครับก็รอลุ้นกันไปนะครับทุกคนก็ถ้าใครแบบตั้งใจจะเปิดเรื่องของตัวไดมะในอนาคตหรืออยากได้ตัวไหนเป็นพิเศษทุกคนในจุดนี้ก็อาจจะต้องเริ่มดองกันแล้วนะครับทุกคนเพราะว่านั่นแหละ อาจมีลุ้นนะครับอาจมีลุ้นนะทุกคนคือผมตอนนี้ผมเดาอะไรเกี่ยวกับเรื่องของตารางของการออกตัวละครของฝั่งเลเจนด์ไม่ออกแล้วทุกคนคือมันมั่วซั่วไปหมดแล้วนะครับอย่างที่เราเห็นไปนะครับคือออก Ultra มาอาทิตย์หนึ่งวันศุกร์อีกอาทิตย์หนึ่งออกตัว LF นะครับมั่วซั่วไปหมดแล้วนะครับจุดนี้คือตารางเนี่ยเราไม่สามารถแทบจะเรียกได้ว่าคาดเดาอะไรมากไม่ได้แล้วนะครับอ่ะเราไปเริ่มดูอัปเดตกันเลยดีกว่านะครับในส่วนของอาทิตย์นี้เนาะก็แน่นอนว่าตัวอย่างโกคูมินิก็ได้เซนไคเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับนี่น่าจะเป็นตัวละครที่ได้เซนไคเร็วที่สุดในประวัติศาสตร์ DBL เลยนะครับเอาง่ายๆเนาะก็จุดหนึ่งก็เดี๋ยวเรื่องความสามารถเนี่ยเดี๋ยวค่อยแยกกันไปอีกทีนะครับก็จุดประสงค์ของตัวเนี้ยเข้าใจง่ายมากทุกคนก็คือเอามา buff ให้กับ Vegeta 3แหละนะครับไปดูในส่วนต่อไปนะครับทุกคนก็คือโอเคมีอันนี้ด้วยนะครับ Super Gold Rush นะครับก็อันนี้ก็เป็นอีเวนต์รายวันทั่วไปนะครับก็อย่าลืมไปทำกันฟาร์มเงินได้นะครับแล้วก็ Legend Battle Royale ซีซั่นใหม่มาแล้วนะครับทุกคนก็ อันนี้จะเปิดวันที่เท่าไหร่ เปิดวันที่ 21 โอเคก็คือวันอาทิตย์ใช่ไหมเอ้ยไม่ใช่วันอาทิตย์วันศุกร์นะครับทุกคนรอบนี้ Battle Royale จะเป็นไดมะกับ Android เท่านั้นนะครับทุกคนก็ลองเอาไดมะไปเล่นสนุกกันได้นะครับไม่ก็เอา Android ไปถล่มไดมะเล่นนะฮะเพราะ Android เขามีเซลล์ไงเซลล์นี่คือเดือดมากนะครับจุดนี้โอเคครับในส่วนต่อมาก็จะเป็น PVP ซีซั่นใหม่นะครับทุกคนอย่างที่เราเห็นว่าแน่นอนว่าจุดนี้คือ Vegeta 3เนี่ยยังขาดเรื่องของ Equipment อยู่เล็กน้อยนะครับทุกคนก็จุดนี้ก็จะได้ Equipment PVP อันสุดท้ายมา ที่เป็นของเขาแหละนะครับทุกคนจริงๆอ่ะคือตามหลักแล้วอ่ะการปล่อยตัวละครมันควรมาพร้อมกับ PVP ซีซั่นใหม่ใช่ไหมเพื่อที่เขาจะได้ Equipment เฉพาะตัวในทางหนึ่งแหละนะครับทุกคนอ่ะก็อันนี้นั่นเองนะครับทุกคนอันของเบจิต้าเนาะก็เพิ่ม Strike Attack 15%เพิ่มเลือด 10%เพิ่ม Damage Ulti 12%โอเคเฉพาะเจาะจงมากๆนะครับแล้วก็บวก 10%ให้กับ Strike Blast Attack ถ้าตัวละครนี้เป็นเขียวหรือเหลืองโอเค ก็ดีนะทุกคนคือหนึ่งเลยคือมันใช้กับตัวเขียวได้ด้วยเนี่ยก็ตัวเขียวไดมะก็แน่นอนว่าเบจิต้าเองรวมถึงตัวที่จะได้เซนไคนะครับและตัวเหลืองเนี่ยก็หมายถึงเจ้ามาจินคูใช่ไหมมีมาจินคูตัวหนึ่งแล้วก็มีกอริโอนะครับก็คือใช้ได้หลายตัวเลยดังนั้นเนี่ย equipment นั้นจะช่วยให้ไดมะเนี่ยสบายขึ้นเยอะนะครับทุกคนก็คือเงื่อนไขเดียวก็คือไดมะนั่นเองนะครับต่อมาก็จะเป็นเซนไค Rush Battle นะครับแน่นอนว่าตอนที่ตัวเซนไคมาเนี่ยนะครับทุกคนก็ต้องมีเรื่องของเซนไค Rush Battle มาให้เราฟาร์มเซนไคอยู่แล้วนะครับแต่ดูแล้วเงื่อนไขการฟาร์มเซนไคให้กับโกคูมินิจะเหมือนกับ ตัวทั่วไปแล้วทุกคนคือน่าเสียดายนิดนึงนะครับทุกคนก็คือยังไงเราก็ต้องรอนะครับสำหรับสาย free to play ทั้งหลายนะครับ option เดียวก็คือเราได้เนี้ยจากอันเนี้ย3,000 ใช่ไหมทุกคนแล้วที่เหลือก็จะได้จาก mission นะครับเดี๋ยวผมไปเช็ค mission ให้เลยนะฮะ mission ของโกคูนี่นะครับได้อีก 4,000 ตรงนี้นะครับก็คืออย่างต่ำก็ 2 อาทิตย์อะทุกคนกว่าที่เราจะได้ตัวเซนไคนี้ครบเป็นรูปแบบเดิมแล้วจริงๆผมอยากให้เขาเอากลับมาแบบไอของช่วงโกจิต้าบลูกับช่วงไอบลูโบสนะครับทุกคน ก็ ไอตอนนั้นอะคือเราสามารถฟาร์มให้ครบได้เลยตอนที่ตัวละครออกมาอันนั้นคือดีมากๆทุกคนแต่เนี่ยคือทำไมจะต้องให้รอ 2 อาทิตย์ด้วยนะครับทุกคนจริงๆผมก็รู้อยู่แล้วแหละนะครับทุกคนคอนเซปต์ก็คือเขาอยากขายของก่อนแหละนะครับทุกคนเพราะว่าจริงๆก็คือเราสามารถเติมใช้เพชร เปิดหาตัวละครเปิดหา C Power Awakening C Power ได้นะครับทุกคนก็คือคอนเซปต์แหละหลักๆนะฮะโอเคส่วนสุดท้ายก็จะเป็นเรื่องของ PVP Feature Boost เนี่ยมีการอัปเดตใหม่นะครับทุกคนก่อนที่เราจะไปดูเรื่อง ตู้หน้าเปิดไหมนะครับทุกคนนี่เลยนะฮะก็มีอัปเดต tier list อีกแล้ว โคตรเซ็งเลยทุกคนประเด็นคืออะไรรู้ป่ะคือตัวละครเหล่าไดมาทั้งหลายเนี่ยกลับเข้า boost กันหมดแล้ว boost feature ด้วยนะครับทุกคน คือผมเพิ่งทำคลิปไอ้ตัวละครพวกนี้ไปอย่างยากลำบากนะครับทุกคนคือประเด็นว่าตัวละครพวกนี้ หลายๆตัวพอมันตก feature ไปอะ damage มันหายใช่ไหมทุกคนโดยเฉพาะพวกตัวไดมาทั้งหลายเนี่ยนะครับก็อาจจะมีสิทธิ์ที่ผมจะไปไล่ทำใหม่นะครับทุกคนไอ้พวกตัวที่กลับเข้ามา boost ทั้งหลายเนี่ยนะฮะไม่ว่าจะเป็นซูเปอร์ไซย่าโกคูมินิเนี่ยที่ผมเพิ่งได้มาเนี่ยอาจจะทำใหม่อีกทีนะครับเรื่องของการที่ อาจจะต้องไปอัดใหม่จริงๆอัดเสร็จแล้วรอตัดนะครับทุกคนแต่ว่าเนี่ยอาจจะต้องไปอัดใหม่แล้วมั้งไม่รู้เหมือนกันนะฮะทุกคนก็เดี๋ยวรอดูกันไปแล้วกันนะครับก็ตัวเหล่านี้นะครับได้กลับเข้ามา boost กันแล้วนะครับก็คือโกคูตัวสีเขียวโกคูสีฟ้าที่เป็นไดมาทั้งคู่นะทุกคนแล้วก็กอริโอซูเปอร์ไซย่าโกคูมินิก็กลับมาทามากามิ Number 3ก็กลับมานะครับทุกคนก็แน่นอนว่าเราก็เอาเขาจะให้กระตุ้นให้เราเอาตัวไดมามาเล่นแหละนะครับทุกคน ก็ดีเหมือนกันมั้งไม่รู้เหมือนกัน โอเคเดี๋ยวคงต้องไปลองใช้กันดูนะครับว่าจุดนี้จะเป็นยังไงนะฮะก็ตัวไดมะหลายตัวเนี่ยก็คือเอาจริงๆก็เล่นยากมากๆนะครับถ้าจะเล่นทีมไดมะล้วนอ่ะเนาะโอเคก็ไปดูในส่วนของเปิดดีไหมของอาทิตย์นี้กันเลยนะครับทุกคนโอเคครับเราก็มาพูดถึงตู้เบจิต้าซูเปอร์ไซย่า3กันก่อนนะครับทุกคนก็ตัวละครก็ออกมาได้ประมาณ5วันแล้วทุกคนก็เกือบอาทิตย์ถามว่าในจุดนี้ตัวละครนี้ยังน่าเปิดอยู่ไหมทุกคนอ่ะเรามาสรุปกันคร่าวๆก่อนอื่นเนี่ยนะครับทุกคนดูภายในตู้กันนิดนึงนะครับแน่นอนว่าตู้เนี่ยคือมีตัวละครที่ดีจริงๆทุกคนในจุดนี้คือใครบ้างนะครับซุปเปอร์ไซย่าโกคูมินิเนี่ยก็ไม่เลวเลยนะครับทุกคนจุดก่อนหน้านี้อาจจะไม่ดีมากเพราะว่าไม่ได้อยู่ใน boost ใช่ไหมแต่ตอนนี้อยู่ใน boost ก็น่าจะทำ damage ได้ดีเลยแหละนะครับสำหรับตัวนี้เนาะส่วนซุปเปอร์17ไม่ get เหมือนกันทำไมอยู่ในตู้นี้นะครับคู่โกคูเบจิต้าตัวนี้ก็ ไม่ได้เห็นลงสนามละไม่มีใครเอามาใช้ละนะครับอย่างมากก็เป็นตัว buff เซนไคนะครับครั้งตัวนี้ดีมากๆนะครับไม่รู้จะออกแบบมาดีไปไหนนะฮะคือ เก่งเกินไปนะครับเก่งเกินไปมากๆนะครับก็ยังใช้ได้อยู่แน่นอนนะฮะเบจิต้าตัวนี้สำรองแล้วนะครับโกคูซูเปอร์ไซย่า3เป็นสำรองนะฮะก็สำรองที่ดีมากสำหรับตัวเบจิต้า3เองแหละนะครับ แล้วก็มาจินคูผมเพิ่งทำคลิปไปนะครับทุกคนใครพลาดก็อย่าลืมไปดูกันได้นะฮะ ตัวนี้เป็นตัว sup ป่วนที่แบบ เรียกได้ว่า ใช้ค่อนข้างยากนิดนึงทุกคนเป็นตัวแบบ จะต้องเล่นระวังระวังกันหน่อยถ้าดาวน้อยนะครับถ้าดาวเยอะหน่อยก็อาจจะโอเคแต่แน่นอนว่าความถึกเนี่ยไม่ได้เรื่องเลยนะครับอย่างจุดเก่งก็คือแน่นอนว่าเวลาสลับตัวเข้ามาตัดการ์ดสลับออกมีฮิวเลือดให้เพื่อนทั้งทีมตลอดเนี่ยคือเป็นตัวละครที่ป่วนมากๆนะครับการ์ดเขียวก็มีเติมเกจหลบได้สูงสุดตั้ง5ครั้งใช่ไหมแล้วก็มี buff 50% เต็มๆ damage เนี่ยให้กับทีมที่เป็นไดมะนะครับส่วนถ้าไม่ใช่ทีมไดมะเนี่ยได้แค่ 30% นะครับทุกคนแต่ก็นั้นก็เยอะมากแล้วนะครับก็เป็นตัวแสบนะฮะทุกคนมีติดสถานะผิดปกตินู่นนี่นั่นนะครับไม่ว่าจะเป็นติดชาติดเลือดไหล ติด นั่นแหละเฟนก็มีนะครับทุกคนมีครบเลยตัวละครนี้แสบมากๆแต่ว่าก็ต้องเข้าใจตัวละครนี้เป็นพิเศษในการใช้นิดนึงนะครับทุกคนก็เป็นตัวที่ดีแต่ก็ไม่ใช่ตัวที่ใช้ง่ายนะครับทามากามิก็ยังเป็นตัวแท้งที่ดีมากๆของไดมะนะครับทุกคน ก็ ยังไม่ต้องสืบหรอกว่ายังไงก็ถ้าจะเล่นทีมไดมะล้วนเนี่ยทามากามิก็จะมีประโยชน์แน่นอนนะครับทุกคนก็ค่อนข้างจะแข่งกันเนาะมีหลายคนถามเข้ามาว่ามาจินคูกับทามากามิตัวไหนดีใช่ไหมทุกคนคือคอนเซปต์อะ ตอนแรกอะทามากามิมันไม่ได้ติด boost แต่ตอนนี้มันติด boost นะคราวนี้มันก็จะวัดกันตรงๆมากๆนะผมว่าทามากามิเนี่ยจะเด่นในจุดเรื่องที่ว่าไปรับ damage เป็นหลักนะครับรับ damage เป็นหลักเลยก็ถึกพอสมควรเลยแหละนะครับโดยเฉพาะกับเอาไป สู้กับตัวสีเขียวทั้งหลายนะครับทามากามิเนี่ยจะมีประโยชน์มากๆนะครับมาจินคูเนี่ยจะเน้นเป็นทางป่วนศัตรูเพิ่ม damage ให้ทีมเป็นหลักนะครับทั้ง2ตัวเนี่ยเพิ่ม damage ให้ไดมะหมดนะครับแต่มาจินคูจะเพิ่ม damage ให้เยอะกว่า นะครับทามากามิเอาง่ายๆ เด่นเรื่องถ้าเราต้องการตัวไปแทงทามากามิดีนะครับถ้าเราต้องการเสริม damage ป่วนมาจินคูดีกว่านะครับทุกคนโอเคประมาณนี้แล้วกันนะฮะก็ถามว่าในจุดนี้ตู้นี้ยังน่าเปิดอยู่ไหมนะครับทุกคนซูเปอร์ไซย่า3เบจิต้าเนี่ย นับได้ว่าเป็นตัวละครที่ ออกแบบมาในเชิงลักษณะเป็นตัวแบบลงมาปุ๊บยิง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 เลยใช่ไหมทุกคนออกมาปุ๊บลง damage รัวๆเลยใช้คิวกราฟไปรัวๆใช่ไหมทุกคนจะเห็นว่าวิธีเล่นส่วนใหญ่ก็จะเป็นอย่างนั้นใช่ไหมซึ่งมันจะคล้ายกับใครมันก็จะคล้ายกับซูเปอร์หมายเลข17นี่แหละนะครับแล้วถามว่าซูเปอร์หมายเลข17เก่งไหมเก่งนะครับทุกคนคือแน่นอนซูเปอร์ไซย่า3เบจิต้าเนี่ยเป็นตัวละครที่ดีโดยไม่ต้องสืบเลยทุกคนแต่ถามว่าจำเป็นไหมอ่ะอันนี้คือ key ใช่ไหมหลายๆคนอยากรู้ถ้าเล่นไดมะก็ดูจำเป็นนะทุกคน เพราะว่าไดมะเนี่ยตัวละครมันจำกัดมากๆนะครับตัวที่ดีๆเนี่ย คือเราไม่ได้คาดหวังจะใช้ตัว sparking ไปตลอดไปหรอกนะครับซึ่งถ้าไดมะ line up ที่ดีที่สุดในจุดเนี้ยก็ต้องซูเปอร์ไซย่า3เบจิต้าซูเปอร์ไซย่าโกคูมินิใช่ไหมทุกคนอีกตัวนึงเนี่ยจะเป็น sparking เท่านั้นแหละนะครับเพราะมีแค่นี้แหละนะฮะก็ขึ้นอยู่กับเราเลยว่าเราจะเอาใครไปนะครับซึ่งค่อนข้างจำเป็นถ้าเล่นทีมไดมะล้วนนะทุกคนแต่ถามว่าโอเคถ้าไม่ได้เล่นทีมไดมะเล่นทีมไซย่าเล่นทีมเบจิต้า clan เนี่ย จำเป็นไหมทุกคนผมจะบอกว่าเบจิต้า clan ก็ออกจะจำเป็นนะเพราะว่าเบจิต้า clan ก็ขาดตัวที่ ดีๆพอที่จะเอาไปทำเป็นทีมอยู่นะครับทุกคนแต่ถามว่าถ้าเล่นไซย่าจริงๆอ่ะไซย่าก็มี option เยอะแล้วนะครับทุกคนก็ ไม่ได้ถึงขั้นจะต้องแบบเปิดมาขนาดนั้นนะครับก็ใครเล่นไดมะใครเล่นเบจิต้า clan นะครับก็ตัวละครนี้ก็ยังค่อนข้างจำเป็นที่จะเปิดมาให้ได้แหละนะครับส่วนไซย่าไม่ได้ขนาดนั้นนะครับทุกคนโอเคก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับตัวละครซูเปอร์ไซย่า3เบจิต้ากับตู้ของเขานะครับทุกคนผมว่าความน่าเปิดเนี่ยก็ยังอยู่ที่ถ้าเป็นผู้เล่นใหม่นะถ้าเป็นผู้เล่นใหม่ผมให้สัก8แล้วกันนะครับในจุดนี้เพราะตู้ LF มันภาษีมันค่อนข้างดีตัวละครในตู้หลายตัวก็ใช้ได้เปิดมาเนี่ยทำทีมได้เลยทุกคนอย่างที่เห็น3ตัวหน้าตู้เนี่ยเราเปิดได้ครบเนี่ย เอาไปทำทีมได้เลยทีมไดมะนะครับทุกคนก็8เต็ม10นะครับส่วนผู้เล่นเก่าก็นั่นแหละตรงแท็กก็เปิดได้นะครับทุกคนส่วนต่อมาก็จะเป็นตู้ของเขาคนนี้นั่นเองนะครับซูเปอร์ไซย่า4โกจิต้า return แล้วนะครับทุกคนก็ ถามว่าในจุดนี้ใช้ได้ไหมทุกคนคือจะบอกว่าผมเนี่ยก็แน่นอนทุกคนรู้กันอยู่แล้วนะฮะเป็นตัวโปรดของผมใช่ไหมถามว่าผมเคยเอากลับไปลองใช้ใน PVP ไหมคือแบบ 3-4 วันผมก็เอากลับไปลองทีอะนะ <laughs> ประมาณนั้นแต่ถามว่าในจุดนี้คือผมเคยลองเอาไปใช้แล้วทุกคนในจุด meta เนี้ยถามว่ายังใช้ได้อยู่ไหมคือคำตอบว่ามันออกจะดีขึ้นมานิดนึงทุกคนดีกว่าก่อนช่วงที่มันเป็นตัวสีเหลืองล้วนเป็นพวกมาจินเบจิต้าบิสโกฮังคุม meta นะครับจุดที่เซลเข้ามาเนี่ยทำให้โกจิต้า4ได้พอจะลืมตาอ้าปากบ้างนะครับแต่โดยรวมแล้วเนี่ยความสามารถเขาเนี่ยมันไม่ถึงขั้นจริงๆทุกคนคือมันจะ มันโดน damage แรงมากๆ <laughs> หนึ่งเลยคือโดน damage แรงมากๆนะครับแล้วจุดเด่นที่เขาทำ damage ได้แรงสุดๆของเขาเนี่ยเมื่อก่อนหน้านี้ ulti ที่ทีเดียวตายทั้งหลายเนี่ยมันทำไม่ได้แล้วทุกคน ดังนั้นเนี่ยถามว่าโกจิต้า4จุดนี้เปิดไปจะเอาไปได้ไปใช้จริงๆไหมโดยที่รู้สึกไม่ฝืนเนี่ยทุกคน มันหมดสิทธิ์แหละนะครับเอาจริงๆนะฮะเป็นตัว ultra ที่น่าสงสารมากๆนะครับก็ มันไม่เชิงแบบซูเปอร์ไซย่า2โกฮังไม่เหมือนมาจินเบจิต้าที่ออกแบบมาโกงเวอร์แล้วเรารู้สึกว่าแบบคือมันเอามาเมื่อไหร่มันก็ป่วน โกจิต้า4มันไม่เชิงอย่างนั้นแหละทุกคนคือมันป่วนได้ในระดับหนึ่งแหละด้วยเกรดอะทุกคนแต่ด้วยความว่ามันตัวมันเปราะมากๆแล้วเนี่ยทุกคนยิ่งโดยเฉพาะใครเปิดมา5ดาวไปเล่นนี่คือจะเห็นความทรมานอย่างรุนแรงเลยนะครับที่ผมมีอยู่คือเท่าไหร่อะ10ดาวยังยากเลยทุกคนดังนั้นเนี่ยถ้าจะเปิดเอาสะสมไปเฉยอันนี้เข้าใจได้ทุกคนคือตัวละครมันเท่เนาะนะฮะแต่ถ้าเปิดเอาไปใช้ PVP อันนี้ผมไม่แนะนำแล้วกันนะครับทุกคนตัวในตู้เนี่ยส่วนใหญ่ก็คือมีตัวดีๆหลายตัวแหละนะครับแต่เป็นตัวสำรองแล้วแหละนะฮะก็ให้4แล้วกัน4เต็ม10เนาะเป็นซูเปอร์ไซย่า4เนาะทุกคนเนาะ <laughs> แต่ถามว่าน่าเปิดไหมสำหรับผู้เล่นใหม่คือไม่น่าเปิดเลยนะครับทุกคนอันเนี้ย สะสมล้วนๆจุดนี้คือไม่ได้ใช้แน่นอนนะครับตัวละครเนี้ยใช้ได้แต่ฝืนอ่ะอย่างนี้ดีกว่านะครับต่อไปก็จะเป็นซูเปอร์โกจิต้านะครับตัวนี้ดีกว่าโกจิต้า4นิดนึงตรงที่ว่ามันได้เรื่องของ Platinum Equipment ไปใช่ไหมทุกคน Platinum Equipment เนี่ยก็ทำให้ตัวละครเนี้ยกลับมาใช้งานได้แหละนะครับถึกขึ้น damage แรงขึ้นแล้วก็มีประโยชน์ค่อนข้างที่จะเหมาะกับ meta ปัจจุบันมากขึ้นตัวละครนี้ก็ยังใช้ได้ใน meta นี้นะครับแต่คอนเซปต์คืออะไรทุกคนนะฮะ7ดาวขึ้นไปเท่านั้นนะครับทุกคน5ดาวเนี่ยไม่ได้นะ <laughs> 5ดาวไม่ไหวนะครับทุกคนก็ส่วนหนึ่งเลยนะครับทุกคนคือเราจะได้ฟรีมาจากแคมเปญไดมะใช่ไหมสำหรับใครที่เก็บแลกเหรียญสำหรับแลกตัวเนี้ยเราจะได้มาที่777นะครับทุกคนถามว่า777เนี่ยถ้าเราเปิดได้เพิ่มอีกตัวหนึ่งเนี่ยถึง7ดาวไหมทุกคนคำตอบคือไม่ถึงนะครับ <laughs> เกมมันวางแผนไว้แล้วนะครับทุกคนคือ777บวกกับ 2,000 เนี่ยมันก็จะเป็นแค่ 2,777 ใช่ไหมมันไม่ถึง 3,000 นะทุกคนมันก็ยังต้องเปิดอีกตัวหนึ่งอยู่ดีนะครับเกมมันก็แสบอ่ะเนาะมันกลัวเราจะได้อะไรได้ประโยชน์อะไรเราฟรีๆนะครับไม่มีตามนั้นนะครับถ้าใครจะเอาตัวนี้จริงๆนะครับทุกคนคือต้อง7ดาวขึ้นไปถ้าเอาไปเล่นใน PVP นะครับก็เป็นตัวละครที่ยังโอเคมากๆนะครับทุกคนไม่ได้ถึงกับ perfect แต่ก็ไม่ได้ถึงกับแย่ นะครับก็ในตู้เนี่ยก็จะเป็นพวก Fusion Warrior ทั้งหลายนะครับส่วนใหญ่เนาะก็หลายๆตัวในตู้เนี่ยตัวที่ดีจริงๆก็มีโกจิต้าบลูเนี่ยที่ลงสนามได้นะครับโกจิต้า4ตัวนี้ไม่ได้นะครับเอาไปซับสำรองพอนะฮะ ฟิวชั่นสมาสื่อยังพอใช้ได้อยู่นะครับก็ตู้เนี้ยภาษีดีกว่าตู้โกจิต้า4แน่นอนนะครับผมให้ ให้ 5 แล้วกันนะฮะทุกคนให้ครึ่งหนึ่ง <laughs> ก็ถามว่า ถ้าผู้เล่นใหม่จะมาเปิดเหมือนกันไม่แนะนำเหมือนกันนะครับทุกคนเพราะเราต้องเปิดได้ทั้ง2ตัวนะทุกคนนะแต่ใครมั่นใจในดวงก็เอาเลยนะฮะทุกคนโอเคก็ตู้นี้ตู้ไดมะมันยืดเวลานิดนึงนะครับทุกคนสั้นๆแล้วกันเนาะกอริโอเป็นตัว set up ทีมไดมะเนาะเป็นตัว buff เลือดนะครับก็ใครที่จะเล่นไดมะจริงๆก็ ยังน่าสนใจกับการที่มาเปิด กอริโอให้ได้อยู่นะครับตู้นี้ก็ สำหรับใครที่พลาดจริงๆตัวนี้ก็อยากได้จริงๆก็คงจะ โอเคอยู่แหละมั้งนะฮะทุกคน โอเคส่วนตู้เซลก็ยังเป็นตู้ที่ดีมากๆอยู่เหมือนเคยนะครับทุกคนสำหรับคนที่เล่นทีม Powerful Opponent Android แล้วก็ Future ก็ได้แถมให้นิดหนึ่ง Future ก็ยังเป็นทีมที่แข็งแกร่ง นะครับก็ เก่งที่สุดในบรรดาตู้เหล่านี้ก็คือเขาคนนี้แหละนะครับทุกคนไม่ต้องสืบเลยนะครับเซลเนี่ยกินขาดเบจิต้า3เนี่ยเทียบไม่ติดแน่นอนนะครับ ตัวนี้โหดมากๆเก่งมากๆนะครับแต่ว่าถ้าหลุด boost ไปก็อันนี้ตัวใครตัวมันนะครับทุกคนเป็นตัว damage จ๋าแบบเนี้ยนะฮะพอหลุด boost ไปจะเห็นความ drop เรื่องของ damage สูงมากๆนะครับ ulti จะไม่ได้ one hit kill ใครแล้วนะครับถึงแม้ในจุดนี้ก็ไม่ได้ one hit kill พวกตัวฟ้าที่มาดักทางเขาทั้งหลายเนี่ยนะครับก็ระวังกันจุดนี้ด้วยนะครับเป็นตัวที่กราฟสูงปี๊ดในจุดนี้แต่ว่าพอพ้นช่วงไปก็จะตกหวบเหมือนกันนะครับให้นึกถึง UG4 ไว้เลยสำหรับตัวนี้คล้ายๆกันนะฮะก็ความน่าเปิดในอาทิตย์นี้คือจริงๆเหลือ22ชั่วโมงทุกคนใครดูคลิปนี้ใครอยากได้จริงๆก็รีบไปเปิดแล้วกันนะฮะไอ้ตู้นี้ไม่ได้มีอะไรพิเศษผมบอกไปนะครับทุกคนไม่ต้องไปเปิดแล้วกัน <laughs> อย่าไปเปิดแล้วกันนะฮะทุกคน ประมาณนี้นะครับทุกคนก็หวังว่าทุกคนจะได้ข้อมูลที่เป็นประโยชน์ไปนะครับใครที่ดูชอบก็อย่าลืมกดไลค์นะครับและใครที่ยังไม่ได้กดติดตามก็อย่าลืมกดติดตามกันไว้นะฮะ แล้วเจอกันใหม่คลิปต่อไปครับผม เจอกันครับ